สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องขณะนี้ในเวลาตีสี่กว่านะคะ เปิ้งท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ พี่น้องโอ้ยตอนนี้อากาศเย็นสบายเนาะ ยายก็ตื่นมาช่วง ตีสี่กว่า จะตีห้าแล้วพี่น้อง เบิ้งบรรยากาศนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยงาม นี่คือบริเวณ ชั้นสูงเนาะพี่น้องเนาะท้องฟ้านะคะแจ่มใส เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันพี่น้อง เดี๋ยวมาดูหลังบ้านกันนะคะ พี่น้องเพราะว่ายายตื่นมารดน้ำต้นไม้เนาะในสวนนะคะ นี่ ฟังเสียงนกนะคะ พี่น้องช่วงเช้าเช้า เช้าเช้าเลยพี่น้องเอ้ย เย็นสบาย ในระดับสิบองศานะคะ พี่น้องเบิ้งท้องฟ้านะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพี่น้องเห็นว่าแสงทองกำลังจะ ช่วงนี้ก็ ว่านกยังไม่ร้องเยอะเลย เพื่อนคงยังไม่ตื่นนะคะ เพราะฉะนั้นยายก็เลยออกมาโดดรดน้ำต้นไม้เนาะ เพราะว่าอยู่ชั้นสูงนะคะ พี่น้องต้องพยายามตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้เนาะ รดผักรดอะไรพวกนี้เนาะ ไม่งั้นก็น้ำมันจะหยดไปอยู่ข้างล่างนะคะ ยายก็เลยต้องตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะให้ น้ำ กว่าจะถึงเจ็ดโมงแปดโมงเนาะ น้ำมันก็จะหยดจนหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทำให้เพื่อนบ้านลำบากเนาะ ก็จะประมาณนี้กับบรรยากาศนะคะพี่น้องเอ้ย เย็นๆนะคะ ช่วงเช้าๆเนาะ เพราะว่า ยายจะถ้าอยู่บ้านเนาะยายก็จะตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะมา รดน้ำสวนเนาะ รดน้ำสวนนะคะ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวเพื่อนบ้าน เพื่อนจะว่าเอาเนาะ ขยันนิดนึงนะคะ เช้าๆ กับบรรยากาศที่ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงนก สวัสดีค่ะเช้าๆกับยายไทยๆนะคะพี่น้อง หลังจากที่ ตื่นมาแต่เช้าเนาะมารดน้ำต้นไม้เรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้ก็ ยายก็จะมาทำการ เขาเรียกอะไรนะ มาทำการมัดนะคะ มัดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันขึ้น เพื่อไม่ให้เขาโดนลมแล้วเขา ยอดมันหักเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยค่ะ ฟักทองก็ขึ้นแล้วยายก็จะ ทำให้เขาอยู่ในมุมที่ว่า มัดเขานะคะ ด้วยเชือก ไม่ได้ช่วยเชือก ด้วยลวดแบบนี้นะคะลวดทำสวน นะคะ เพื่อตกแต่งเนาะเพราะตอนนี้เขา ยาวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ ช่วยเขานิดหนึ่ง เราก็เดี๋ยวมาทำกันนะคะ ถุงมือ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นั้นก็นี่นะคะ ยายจะให้ดู นะคะ เพราะว่าเขายาวแล้วเนาะ ก็ต้องมาทำการตัดแต่ง ตัดแต่งตัดแต่งดูในมุมนี้ เราก็จะมาดูกันว่า จะเตรียมลวดก่อน นี่นะคะก็คือลวดทำสวนเนาะ จะเป็นประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันว่า อันไหนพอที่จะ ตัดแต่ง คือจะให้เขา บังลมนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นยายก็ เนี่ยค่ะแจมเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยเขาเนาะ จะทำการ ดึงเขานะคะ เพื่อให้ยอดเขาชูช่อขึ้นไปข้างบนเนาะ ก็ จะทำการตัดแล้วก็แต่งๆ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ยายทำ เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่า ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่า ว่าง นะคะ ว่างก็ทำสวน เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟักทองนะพี่น้องเขาก็ออกดอกแล้วเนาะ ดอกเราก็เอาไปต้มที่น้ำพริกยอดก็กินได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่เขา นะคะ เดี๋ยวยายจะอัปโหลดให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันตอนที่ทำสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ โดยมุมรวมๆเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รักก็กด ไม่รักก็กดนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. ในขณะนี้ เจ็ดโมงเช้านะคะ พี่น้อง ยายก็จะทำสวนแล้วค่ะ รักนะคะ อายุวันโนสุขังพลังกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ